สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะ สืบเนื่องมาจากแอดมินไปส่อง Instagram ของซาริเย่นะครับ แล้วซาริเย่นะครับได้ลงสตอรี่ ไอ จี เป็นรูปของเพียวอัจฉราพรคงยศ รูปสีดำนะครับ เฮ้ย พร้อมกับรูปเบ่งกล้าม แล้วก็มีรูปของหัวใจสีขาว และก็หัวใจสีน้ำเงิน เฮ้ย แปลกๆนะครับ เหมือนว่าเพียวเนี่ยไม่สบายหรือเปล่า ต่อมานะครับก็จะเป็นรูปภาพนะครับ หลังจากที่ทำการซ้อมเสร็จนะครับ ติด แฮชแท็ก Happy Women's Day นะครับ สุขสันต์วันผู้หญิง อืม แล้วเพียวอัจฉราพรคงยศไปไหน เฮ้ย เหล่าบรรดาแฟนคลับนะครับนำไปตั้งกระทู้แล้วก็ตั้งข้อสงสัยมากมายว่าเพียวอัจฉราพรคงยศเนี่ยเป็นอะไรนะครับ ติดโควิดหรือเปล่า หรือว่าไม่สบายอะไรหรือเปล่านะครับทำไมถึงไม่มีรูปกับเขา แล้วทำไมซาราเย่ถึงเอารูปเพียวอัจฉราพรคงยศเป็นรูปสีเทา เกิดอะไรขึ้นกับเพียวอัจฉราพรคงยศนะครับ ความสงสัยนี้นะครับไม่มีใครให้คำตอบได้ เพราะว่าซาราเย่เนี่ยปิดความลับไว้ดีมากครับ แล้วไม่ใช่แค่เพียวอัจฉราพรคงยศนะครับที่เป็นภาพสีดำ ยังมีนักวอลเลย์บอลในซาราเย่เนี่ยเป็นภาพสีดำด้วยนะครับ ถึง ห้า คนเลยด้วยกัน รวมไปถึงป้าซินหัวเสาด้วยนะ แอดมินเกิดความสงสัยว่า หรือว่า ห้า คนนี้ติดโควิดหรือเปล่านะครับ อืม ยังไงถ้าผู้ชมเนี่ยรู้อะไรยังไงก็เม้นบอกแอดมินด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นข่าวสารของวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับในลีกตุรกี ถ้าแอดมินมีข่าวสารอะไรอัปเดตใหม่ๆ ก็จะมาเล่ามาโมให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย